รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแมก
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุ๊กครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
พบกับเราเช่นเคยนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊ก
ออนทัวร์ครับผมตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เดิม
ใช่
นะครับ
ที่วัดพะโคะ
ครับผมเมื่อวานนี้ที่เราคุยกับท่านเจ้าอาวาสไว้
ใช่แล้ววันนี้ก็มาต่อกันอีก
เรื่องราวมัน
เยอะมาก
นะยังต้องต้องติดตามไปนะครับก็ให้ท่านผู้ชมติดตามเราไปทั้งรายการเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสงขลา
ครับผม
เอ้ยจังหวัด
ถูกต้องถูกต้องแล้วครับ
ใช่งงไปหมดแล้วค่ะนะคะแล้วก็ยังทำซีรีส์ที่สงขลาต่อ
ครับ
มีอะไรดีๆเยอะๆมากมายเลยค่ะ
โอเคครับถ้างั้นพักสักครู่ครับ
ช่วงนี้สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแมก
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กับท่านพระครูปุญญาพิสารนะครับเจ้าอาวาสวัดพะโคะนะครับนมัสการ
นมัสการค่ะ
วันนี้ท่านจะมานำเสนอเรื่องของ
จะพาไปดูพระพุทธไสยาสน์หรือพระโคตมะเกี่ยวกับที่ทำไมสมัยก่อนเขาเรียกว่าพุทธศรีหิงบ้างเขาบรรพตบ้างแล้วก็มาเป็นวัดพระโคตมะก็ขอเจริญพรเชิญ
ครับผมครับ
อ่านี่คือพระพุทธไสยาสน์หรือว่าพระโคตมะที่ทางพระพุทธศาสนาที่เราเคารพและศรัทธาที่ย่อมาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเหมือนกัน
สันนิษฐานว่าองค์นี้ประมาณกี่ปีมาแล้วครับ
โอ้ยก็น่าจะเป็นพันๆปีเหมือนกันนะก็คู่กับวัดอ่ะ
ครับสร้างมาสมัยวัดเลย
สร้างสมัยวัดเลยสมัยเจดีย์
แล้วแล้วมีมีความหมายไหมครับ
ก็มีความหมายว่าให้เราเนี่ยคือถ้าอย่างนี้ให้เราก็ก็เรียกว่าเสมอภาพกันไม่เลือกชั้นวรรณะนะใช่ไหมคนเราเกิดมาเนี่ยบางคนก็เขาเรียกว่ายึดติดในฐานะตัวเองว่า
ค่ะ
ตัวเองดีเลิศแต่ว่าคนเราเกิดมาก็ต้องเขาเรียกว่าให้เสมอภาพซึ่งกันและกัน
ค่ะที่เป็นปูนปั้นหรือ
ปูนปั้น
เป็นปูนปั้นสมัยก่อนเลย
ปูนปั้นสมัยก่อนเลย
ไม่ใช่เป็น
ไม่ใช่โลหะ
โลโลหะ
ประวั
ติศาสตร์นับพันพันปี
แล้วตอนนี้ก็มาสู่ที่
ที่ศาลาตัดสินความทำไมเขาเรียกว่าศาลาตัดสินความเพราะว่าศาลาตัดสินความแห่งนี้ เขาเรียกว่าเป็นคู่วัด เก่าแก่เหมือนกัน สองพันกว่าปีเหมือนกันคู่กับวัดเลยเขาบอกว่าถ้าว่ามีเหตุการณ์อะไรเช่นชาวบ้าน สมัยก่อนก็เรียกว่าไม่มีโรงไม่มีศาล แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็ให้สมเด็จเจ้าพระโค หรือว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยมานั่งเป็นสักขีพยาน
อ๋อ
และกินน้ำสัตยาน
แล้วใครอะคะที่จะมาสอบความ
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดเป็นคนสอบเอง
สอบเองเป็นสักขีพยานนั่งเป็นสักขีพยาน
แล้วก็มีผู้วงผู้ว่าไหมคะ
ไม่มีสมัยก่อนไม่มีผู้วงผู้ว่าหลวงปู่ทวดอย่างเดียว
อ๋อ
เพราะว่าไม่มีศาลไม่มีลงไม่ขึ้นที่ศาลคือ
ท่านท่านก็เหมือนท่านว่าความเอง
ใช่
ถ้าไม่มีพระพุทธศาสนาตอนนั้นเนี่ยบ้านเมืองคงจะวุ่นวายน่าดูเลยเพราะว่าคนไม่มีจิตใจที่แบบก็เหมือนโจรเลย
คือคือมันเหมือนตอนนั้นยังไม่มีกฎระเบียบอะไรต่างๆ
นี่ก็เป็นพระสามรูปนี้ก็เก่าแก่ที่สุดคู่กับศาลาแห่งนี้
แล้วที่นี่ เจ้าอาวาสมีกี่องค์แล้วอะคะ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูทั้งหมดสิบห้ารูปอาจจะให้ทายด้วยว่าหลวงปู่ทวดอ่ะ
เป็นองค์ที่เท่าไหร่ใช่ไหม
องค์ที่เท่าไหร่
อ๋อครับผม
ค่ะสาธุไปด้วยกัน
เดี๋ยวถ้าว่าทายถูกบดินทร์ทายถูกเดี๋ยวให้รางวัลพิเศษ
ท่านเจ้าอาวาสครับตอนนี้มาอยู่ที่ทำเนียบใช่ไหมครับ
เจ้าอาวาส
โอ้มันมีรูปให้ดูด้วยแต่ว่าเป็นแค่ เป็น
เป็นรายชื่อเฉย
ๆ
ค่ะ
ตั้งแต่พศนะ
ห้าร้อย
ตั้งแต่พระจินติเนระตั้งแต่พศห้าร้อย
แล้วพระครูเป็นองค์ที่เท่าไหร่ครับ
องค์ที่สิบห้า
อ๋อ
องค์ที่สิบห้า
สมัยที่เป็นฐานานุกรมอยู่
ครับผม
ตอนนี้เป็นพระครูสัญญาบัตร
ครับผม
ค่ะ
ตอนนั้นมาอยู่ปีสี่สี่
ครับผม
ให้ ทั้งสองพิธีกรคนสวยและคนหล่อทายดูว่าชื่อหลวงปู่ทวดอ่ะอยู่อันดับที่เท่าไหร่
เอาที่เท่าไหร่
เดี๋ยวขอดูก่อน
เล็งมานานแล้ว สามของหนูองค์ที่สี่ค่ะ
องค์ที่สี่ถูกต้อง
องค์ที่สี่ถูกต้อง
องค์ที่สี่ถูกต้องปรบมือหน่อย
สงสัยเกิดทัน
ทวด ในสมัยที่สมเด็จพระเอกาลแต่งตั้งให้
ค่ะโอ้ค่ะเกิดทันสิแล้วนี่เกิดใหม่มาแล้ว สาธุ
ช่วงนี้สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแมก
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ครับก็โอ้โหเป็นเรื่องราวของ
ใช่
วัดพะโคะ
ค่ะและประธานแล้วก็ตอบถูกด้วย
ใช่
เก่งมากมากแจก <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวเราไปรับกับพระครู
ใช่อันนี้แจกท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้มีคำถามท้ายรายการ
ใช่ค่ะแต่ก่อนที่จะแจกเนี่ยเดี๋ยวขอพูดนิดหนึ่งเรื่องโรงเรียนของวัดพะโคะนะคะถ้าใครต้องการทำบุญนะคะที่วัดนี้เนี่ยก็ตอนนี้ก็จะมีกำลังจะสร้างโรงเรียนขึ้นมาอีก หลังหนึ่งนะคะก็มีเบอร์บัญชีหน้าจอ
ครับผมมาช่วยกันบริจาคได้
ใช่ร้อยสองร้อยโทรโอนเข้ามาเลย
นะช่วยช่วยกันนะแล้วก็อาจจะได้เป็นสถานที่ศึกษาให้กับเยาวชนเนาะ
ใช่บุญได้บุญเยอะด้วย
โอเคเพราะฉะนั้นผู้ที่จะได้บุญต่อไปก็คือผู้ที่ตอบคำถามถูกนั่นเองเพราะว่าจะได้พระนี่นะครับสมเด็จเจ้าพระโคะนะครับจากท่านเจ้าอาวาสเลยห้ารางวัลนะครับวันนี้นะครับคำถามนะครับพระพุทธไสยาสน์ปางผายมือมีความหมายว่าอะไร
ค่ะข้อกอไก่ค่ะความเสมอภาคกันนะคะ
ครับขอไข่ครับ
ขอไข่ปล่อยวาง
เห็นไหม
มันคล้ายๆกันนะ
ทั้งคู่เลย
อย่างนี้ก็ต้องมีข้อคอควายดิ
ไม่ต้องพอแล้ว
ถูกทุกข้ออะไรเงี้ย
พอแล้วพอแล้ว
โอเค
แจกห้ารางวัลนะครับพร้อมกับเสื้อยืด
ค่ะของท่านดรนพเวชกุลค่ะ
ครับผมโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ท่านผู้ว่ากฤษฎาบุญราชจังหวัดสงขลาค่ะสำนักงานจังหวัดสงขลาค่ะแล้วก็เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ
ครับโรงแรมบุรีศรีภูบูติกโฮเทลนะครับและที่ลืมไม่ได้นะครับท่านพระครูปุญญาพิสารนะครับเจ้าอาวาสวัดพะโคะนะครับที่เอื้อเฟื้อเราตลอดทริปนี้เลยที่ถ่ายนี้นะครับโอเคครับและผู้สนับสนุนหลักของเราครับ
ค่ะบริษัทนิวไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้านเอ็กซ์ร้านคุณผิงค่ะ
นิตยสารลีเดอร์ไทม์
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Neo Life นะครับ True Move เอช สาม จี Plus iMobile เพราะเราเข้าใจ
นีโอทีวีสยามธุรกิจค่ะ
และกระทรวงมหาดไทยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รีบตอบกันมานะครับรับพระไปเลย
ได้บุญด้วยกันนะคะขอทุกคนรวยรวยรวย